Tsukishima ถนนคนเดินนะครับ มาเดินเล่นหน่อยแต่ตอนนี้ยังไม่มีคนเดิน ยังไม่มืดเท่าไหร่ ร้านอาหารร้านรวงเยอะครับ เป็นร้านอาหารทั้งนั้นเลย ส่วนข้างบนเป็นตึกสูงครับ โอ้ร้านอย่างอื่นก็มี แต่ส่วนมากจะเป็นร้านอาหารนะครับ ใครอยากจะมารับประทานที่นี่แน่นอนครับ โอ้แม่เจ้า แป้งและน้ำตาล คนกินอะไรต่างๆก็ไม่ได้มากมายมากนะครับแม้แต่ในห้างต่างๆ แล้วมันจะอยู่ได้เหรอครับ เขาบอกว่ารัฐบาลก็อุดหนุนเหมือนกันนะครับ นะสนับสนุนอุดหนุนเหมือนกัน ซึ่งจะทำให้เขาอยู่ได้พออยู่ได้นะครับ นี่ก็น่าหนักใจอยู่เหมือนกันนะครับเศรษฐกิจของญี่ปุ่น นี่แหละครับร้านอาหาร มากมายอยู่แถวนี้นะครับ เขาปิดกี่โมงครับเนี่ยโอ้ปิดกี่ทุ่ม ตอนนี้ เกือบ6 โมงเย็นนะครับ นะเขาปิดประมาณ4 ทุ่มครึ่งครับ4 ทุ่มครึ่งก็ปิดแล้วนะครับไม่ใช่ว่าโต้รุ่งแบบบ้านเรานะ บ้านเรานี่โต้รุ่งเลยครับ อันนี้ไม่โต้รุ่งนะครับ ปิดแค่4 ทุ่มครึ่ง ใครอยากจะ ไปมากกว่านั้นต้องไปที่คาราโอเกะหรืออะไรพวกนี้นะครับ นี่ร้านนี้เปิดครับอ้าวร้านนี้ปิดนี่ก็ปิด นี่ก็เปิดเหมือนกันครับแต่ว่า ยังไม่ค่อยมีคนมารับประทานอะไรกันเท่าไหร่แล้วครับ อาจจะไม่มืดพอ มีเด็กร้องไห้ใหญ่เลยครับ ร้องไห้จ้า นี่ก็มีร้านอาหาร มีคนนั่งกินอยู่ไม่กี่คน เขาบอกว่าแพนเค้ก ที่นี่อร่อยครับว้า แต่ถ้ารอผมซื้อมันต้องเจ๊งแน่นอนครับ เพราะผมไม่สนใจ แพนเค้กนะแต่บางคนก็คงจะชอบนะครับแล้วแต่ชอบนะครับอันนี้รถวิ่งได้ครับ แต่อันนี้วิ่งได้แต่2 ล้อนะครับ อันนี้ก็รถวิ่งได้ครับ อันนี้วิ่งได้แต่2 ล้อครับ ร้านนี้ท่าทางจะมีชื่อครับโอ้ คนรับประทานกันเต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับน่าจะมีชื่อ น่าสนใจมาก มีเก้าอี้นั่งรอด้วยครับ แต่ถ้าเป็นผม ผมคงไม่รอหรอกครับมันจะอร่อยขนาดไหนก็ตาม แต่ก็ คนที่ชอบก็ต้องรอหน่อยนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่า6 โมงเย็นไม่ถูกนะครับตอนนี้เพิ่ง5 โมง เย็นนะครับ13 นาที14 นาทีเนี่ยครับโอ้ฝั่งนี้ปิดครับ คงจะรอเปิดใหม่นะครับ นี่เป็นจุดสิ้นสุดครับ เห็นไหมครับ มีที่มีหลังคาแบบนี้นี่ บริเวณนี้เป็นจุดสุดท้ายนะครับ ดูจาก Google แล้วระยะทางอย่างที่บอกเนี่ยครับ500 เมตร to be exact ก็คือแบบแน่ๆเลยนะครับก็คือ500 เมตรนั่นเองนะครับ ใครสนใจก็มารับประทานอาหารที่นี่ได้นะครับ